อ้าว ผมสีนี้อยู่แล้วนะ
หรือฟิลเตอร์ฮะ สวัสดีครับพี่ต้อง หัวใจ ทำไรพี่นอนยัง
ถ้านอนจะมาดูซีหรอซีคิดถึงพี่หรือเปล่า
คิดถึงเดี๋ยวจะเจอกันเร็วๆนี้นี่ฝากด้วยนะพี่ขอบคุณมากเลย
รู้ได้ไง
อ้าว อ้าว
รู้ได้ไงว่า
เออก็ต้องรู้สิ
เจอตอนไหนไม่เห็นรู้เลย
อ้าว เดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าเจอไม่เจอ เดี๋ยววันนี้พี่ต้องใส่เสื้อผ้านอนไหมพี่
ใช่แต่ว่ากูเพิ่งถอดเมื่อกี้พอกูถอดแล้วกูก็กดรับของมึงนี่แหละกูก็เลยแบบเอ้าอีเหี้ยใส่ไม่ทันแล้วเออไม่ต้องใส่
เรียวๆไงเรียว
แล้วทำไมนอนดึกจัง
ๆ เราไม่สบายโอ้ยเพิ่ง ทำงานครับผมแล้วก็คุยงานเพิ่งเสร็จเดี๋ยวจะอาบน้ำพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้า ไปทำงานต่อ
ทำงานทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ฝากขายงานด้วยครับพี่ต้อง
ถ้าขายไปมีเวลาทำเหรอ
มีคุยกับพี่อ๊อฟเลย
อ่ะเราพูดกันตรง
ไม่พี่ต้องก็ทำงานทุกวัน คิดถึง
เดี๋ยวนี้ ZeePruk คนเดิม ที่ ไปไหนมาไหนด้วยมา
ผมก็เป็นคนเดิมนี่แหละพี่
นอนเล่น
แค่เป็นไป
อยู่ที่บ้านคงไม่มีแล้วเนาะเป็นซูเปอร์สตาร์
ยังไม่ได้ไป <laughs> ยังไม่ได้ไปบ้านใหม่พี่เลยอะต่อเติมเป็นไงบ้าง
เนี่ยเขาจะพูดเลยว่าทำบ้านมาตั้งนานแล้วเขาไม่เคยมาเลยแต่ก่อนเขายังมาคอนโดมาแล้ว
ไม่ได้ไปเยี่ยมเดี๋ยวว่างเดี๋ยวมีเวลาไปดูมุมถ่ายรูปที่บ้าน
น้อย
ได้ข่าวว่าเป็นสตูดิโอ
ไม่ใช่จ้า เป็นบ้าน
แต่มีมุมถ่ายรูปไม่ถึงกับสตูดิโออะ
สบายดีไหมทำงานทุกวัน
สนุกดีครับ happy ดีพี่
ดีแล้ว อยากรู้เรื่องอะไรของพี่ซีคะ ตอนนี้ขึ้นมา
อ้าวอยู่ในช่วงเผาซีพฤกษ์เหรอ
เดี๋ยวพี่เล่าเรื่องพี่ซีให้ฟังนะ
ไม่ได้อวยพี่ซีแต่หล่อจริงเนี่ยพี่ต้องดูเขาชมผมดิเขาอวยผมหรือเขาพูดเรื่องจริงอ่ะ
มัน เกินห้ามใจต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ผมว่าพี่เนี่ยแหละอวยผม
มันแบบ เฮ้ยนี่เดินมาหรือลอยมา
แล้วก็แบบว่าทุกคนก็พูดอย่างนี้กับผมบ่อยมากตลกมากจริงๆลอยมา
ไม่ได้ลอยมานั่งเสลี่ยงมา
ทุกคนจะลอยมาได้ไงทุกวันนี้ยังเดินสะดุดอยู่เลยฮะ สะดุดอะไรก็ไม่รู้ผมงงไปหมดงงกับตัวเองมาก
วันก่อนไปงานที่ เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วหนูไปงานใช่ปะ คนมาเต็มเมื่อกี้ไปหมดเลยกะว่าจะเดินเข้าไปทักแต่ว่า
อืม
ฝ่าฝูงชนไปไม่ได้ ก็เลยไม่เข้าไม่เข้าไปแล้ว
เฮ้ยเขาหลังตะโกนเลยพี่
อืม เรามันก็เป็นแค่ ช่างแต่งหน้าเราจะไปกล้าตะโกนเรียกซูเปอร์สตาร์ได้ไง
ไม่เกี่ยวโอ้โหพี่หมายถึงว่าเป็นใครก็เรียกได้หมดแหละ แหมแต่พี่ก็เป็นช่างแต่งหน้าดังอยู่นะโอ้โหแต่งศิลปินเกาหลีโอ้โหทำเป็นเล่น
อืมอืม เอ้ย
ปั้นสีพึกหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ปั้นสีพึกหน่อยได้ไหมฮะ
แค่นี้ยังปั้นไม่พออีกเหรอ กูปั้นมึงกูปั้นมึงมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ยังไม่พอ
เออคนจะบอกรู้จักพี่ต้องเรารู้จักกันมากี่ปีอะโอ้โหนานมากในช่วงแบบ Domundi รุ่นแรกๆเลย
วันนั้นมี Timehop ขึ้นมาที่ หนูแนะนำตัวจำได้ปะแบบว่าสวัสดีครับผมซีพึกนะครับเป็น
โอ้โห โอ้ พักก่อน โอ้โหนานมาก
เออ
จำได้จำได้จำได้
ก็หกปีหกปีเหรอ6 ปีแล้ว ใช่ปะ
ประมาณ
หก
หกถ้า6 ปีผมอยู่เท่าไหร่
เอ็ด
เอ่อหก 23 23 24อ่ะ23
ก็ใช่ไงมาพอแม็ก อีคุณแม็กไง
ใช่
คุณแม็กก็
คน
แนะนำเพื่อนเข้ามาไง
ก็ครับ Domundi
อ่า โอ้คนทักเต็มไปหมดเลยทำไงดีอ่านไม่ทัน
ก็น้อย
อ่านไม่ทันแล้วฮะ
แต่กล้องต้องเบลอจริงนะฮะ
พี่ก็งงเหมือนกันว่า ทำไมกูเบลอร์อะไรขนาดนั้นนะ อ่าดีขึ้น
ถึงเวลาได้ใหม่ชัดขึ้น มันมืดแหละพี่มันเลยเป็น noise
พี่ซีทำไมหล่อจังคะ พี่ซีมีเขี้ยวด้วยไหนยิ้มดิ เขามีตั้งนาน
ไอ้เนี่ย ก
เออ็ แล้ว
อยากดัดฟันใหม่มากเลยตอนนี้คือแบบว่า
จะดัดทำเพื่อ
ตั้งแต่ดัดฟันมานานก็ไม่ได้ใส่อินสไลน์เลยก็เลย
เออช่วงนี้ต่อไปนี้พี่ไม่มีคอนเทนต์ซีน่ารักน่ารักเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะเฮ้ยพูดไปก็ เสียใจว่ะ แต่ก่อนก็คือเออต้องมี
อืม
story น่ารักน่ารัก
ยังน่ารักกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังน่ารักกันอยู่หรือว่ายังรักกันอยู่
แหม รักอยู่แล้วไหม
อุ๊ย เดี๋ยวนุนิวมาห่วงทำไงอ่ะ
นุนิวมาห่วงเหรอนุนิวไม่อยู่ตอนเนี้ยพี่
อ๋อก็แสดงว่าห่วงได้เนาะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อยากหยุ่มหัวไอ้นิวอ่ะ
เป็นเด็กที่น่าหยุ่มฮะ
อะไรนะ
เป็นเด็กที่น่าหยุ่ม
อืม หยุ่มอะไรหยุ่มแก้มเหรอ
หยุ่มหัวหยุ่มแก้ม
ตาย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 
หมอบ
พูดงี้ไม่ได้นะ มันจะไปแบบหยุ่มอะไรเขาเอ้ย อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียวอยู่แล้วพี่ที่ผมอยู่กับใครอ๋อเมื่อวานพี่สาวมานอนครับ
เออก็นึกว่าแบบ
ทุกคนรู้ไหมคือตอนนี้หลานผมคลอดอีกคนแล้วพี่ต้อง ชื่อตะวัน คนแรกชื่อธารา
คนที่สองเหรอ คนที่สอง
ใช่ใช่เดี๋ยวว่าจะหาเวลาไปหา กำลังแบบเบาะเลยตัวแดง
ขอไปฟัดหน่อยได้ไหม
ๆทวีฟัดเบาๆนะน้องยังบอบบาง เหมือนเฮีย
ไม่พี่หมาย
บอบบางอยู่เหมือน
ถึงซีพี่หมายถึงซี
อืม
ได้หรือไม่ได้
อืม ต้องไปถามคนนั้นของพี่ต้องก่อนนะ
คนไหน คนไหนเหรอ
<laughs> ไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ
เอ้ยเอารูป งั้นสร้างกระแสให้ตัวเองหน่อยดีกว่าแบบให้คนด่าเล่นๆเดี๋ยวเอา story ตอนแบบหอมแก้มซีมาลงดีกว่า เดี๋ยวไปหาก่อน
อุ้ยมีเหรอ
เผื่อจะมีคนมาเป็นแบบทัวร์ลงอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้ทำงานไหมพี่
ทำดิทำทุกวัน
เนี่ยไม่ให้ปังได้ไงเนี่ยโอ้โหงานละตัว
พี่ก็ต้องหาเลี้ยง หลายชีวิตนะ
เลี้ยงผมเลี้ยงผมเลี้ยงผมได้
พูดคำ <laughs> พอพูดคำนี้มานึกถึงตอนไหนอะสมัยเราเจอกันแรกๆซีบอกว่า ผมส่งบัญชีให้พี่แล้วนะครับ พี่โอนเงิน
อ๋อ จริงพูดถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สักบาท
เออแฟนคลับซี
เป็นคน
เขาส่งบัญชีให้พี่ตลอดเลยพี่งงมาก
อันนี้พูดเล่นครับ
เธอโอนให้เขาหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ทุกวันนี้เขายังทำงานปังไม่พออีกหรอแบบ
เนี่ยเราถึงผมต้อง
รวย จะรวยไง
เลี้ยงพี่คืนแล้วพี่ต้อง
น้ำตาจะไหล แฟนคลับแบบ international fan เยอะมากทำไงดีอะ
นั่นสิ
เราเซฮายเขาไม่ได้เลยเธอพูดภาษาจีนหน่อยสิ
โอ้ยผมพูดไม่เป็นพูดว่าวอไอ้นี่ จริงๆก็ได้ภาษาจีนมาจากน้อง นี่ฮาวจงกว่าภาษาวอไอ้นี่วอเคินไอ้นี่ เอ้ย เออ นั่นแหละ
โอน9 บาท
โอน9 บาท อืม มีคนแกล้งผมเนี่ยฮะตอนโอ้โห ตอนนั้น
แล้ววันนี้มาอยู่อะไร
เอาเลขบัญชีลูกเสือ เสื้อลูกเสือเสื้อลูกเสือเสื้อนักเรียน มีคนโอนมาแกล้งผมเนี่ย
พี่ต้องเผาซีพึกหน่อยค่ะ เผาเรื่องอะไรดีอะคะลูกอ่ะเอาสักเรื่องหนึ่ง มันเยอะอะ
เอาเรื่องอะไรพี่
เออเผาเรื่องอะไรอะ อ๋อเขาเป็นคนคูลๆพี่จะไปเผาเลยครับ
ความคูลหายไปตั้งแต่เจอหนูเนี่ยประเด็นน่ะ
อืม
ทุกวันนี้คีปคูลไม่ได้เลย ขอคูลแป๊บหนึ่ง
เออาก็ เออาก็นิวเนี่ยตั้งแต่คุยยังไม่เลิกพูดถึงนิวเลยเอาไงดีวะ คู อีนิวต้องโดนหยุ่มหัวละเอาไงดี
พยุมน้องเลย
อ๋อหยุ่มอยู่แล้วนี่แต่งหน้ามานี่หยุ่มมันตลอดนี่ชอบทำไงมานี่
เกมเกม
เอ้า เนี่ยแก้มเกิ้มอะไรอ่ะหยุ่มแก้มอะไรอ่ะมันหมั่นเคี้ยวเหรอหรือ
ไม่ก็ผมเห็นภาพพี่ๆอยู่แก้มน้องได้
อ๋อ
เขาจับแก้มอยู่ดึงแก้มไง
หมั่นเคี้ยวมันต้องโดน เผาความแปลกของพี่ซีหน่อยค่ะ
ตอนนี้ครับหน้าเฮียแปลกไหมฮะมีคนมาเขียนหน้าเฮียครับตอนนี้
แปลก แต่ก่อนคุณซีเขาจะเป็นคนโกโก้เธอ แต่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วพี่
เขาไม่ ตอนนี้เขาไม่ค่อยโก
ตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยทันตอนแรกเขาเข้าวงการใหม่ๆเขาจะเป็นแบบ feel แบบงงๆ แต่ตอนนี้เขา
ตอนนี้ก็
รู้มากเขา คูลเขาเป็นคนหล่อแบบ มันเป็นมาดพระเอกไปแล้วมัน อีโกโก้อันนั้นมันหายไปแล้ว
โอ้ย
นี่
ยังไม่หายพี่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันจะเป็นมากกว่าเดิมเลยตอนนี้
โกะเรื่องอะไร
ก็เรื่องอะไรอะไม่รู้ทุกคน
เมื่อเช้าทำงานกี่โมง
เมื่อเช้าโอ้เช้ามืดครับตื่น ตี 4:30
นี่ไปทำงานมากี่งานเนี่ยวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บเดียวผมก็ไปนอนไปอาบน้ำนอนแล้วพี่พรุ่งนี้ก็ตื่นนี่เหมือนกัน
นี่ทำงานมากี่งาน
เช้ามืด วันนี้เหรอครับ งานเดียวแล้วก็ไปถ่าย
อืม
benefit นิดนึงครับผม
ยังเดินสะดุดอยู่ปะ
เมื่อวานเลยพี่สะดุดอยู่ ใส่รองเท้าบูทพื้นไม่มีอะไรผมยังสงสัย หรือผมเป็นคนน่าจะเดินแบบ ลากเท้าเหรอแต่นี่คิดในใจว่าเคยเครียดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลากเท้าขนาดนั้น เออ เออแต่ช่างมาเถอะพี่ก็ปล่อยมันไปแค่ไม่ล้มหัวเข้ามามันก็พอ
ป๊าป๊าแปลกมาก
สวัสดีครับนี่เพื่อนฟิล์มอู้
คนดูเป็นหมื่นเลยอ่ะไม่ยอมนอนอ่ะ
สวัสดี
เอ้าฟิล์มก็เข้ามาดูอ่ะงงมาก
ไม่เจอฟิล์มนานมาก สวัสดีครับเพื่อนฟิล์ม
เพื่อนฟิล์มเขาเป็นพระเอกดังอะเนาะตอนเนี้ย
FC พี่ต้องพี่ซีครับนี่พระเอกดังครับผมฝากเพื่อนฟิล์มด้วยครับ
กล้าจะมา FC แต่ว่าพี่ขอ C
ได้พี่ต้องเดี๋ยว
แต่พี่ CF ได้ไหม ไปนอนเถอะ
CF ใช่เดี๋ยวผมสักพักอาบน้ำนะฮะ Say hi นะไว้เจอกัน ไม่กี่วันก็เจอกันแล้วนี่
บ๊ายบาย คิดถึงจุ๊บจุ๊บ
ระวังป่วยนะพี่ใส่เสื้อผ้าด้วยก่อนนอน
แต่ซีก็ไม่ใส่เสื้อผ้านอนนี่ ไม่เห็นจะป่วยเลย
ไม่ได้ใส่แล้วครับเมื่อก่อนไม่ใส่เพราะว่า สบายกว่าแต่ตอนเนี้ยพอไม่ใส่แล้วป่วย
อ่ะเห็นไหมทุกคน พี่รู้จริงอุ๊ยดังสู้คุณซีไม่ได้จริงๆครับเอ้าฟิล์ม
แหมดีใจที่เพื่อนยังจำได้ผมต้องถามคุณป่ะครับคุณฟิล์ม
ว่าคุณยังรู้จัก ซีอยู่ไหมครับ
ใช่ อยู่ไหมครับ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้ขอบคุณมากครับพี่เราเจอกัน ไปแล้วพี่ต้องไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วครับ สวัสดี I love you guys love you guys ปวดคอ เพิ่งไปนวดมาแต่รู้สึกว่าอยากนวดอีกเหมือนกัน นะ ไปแล้ว see you นะวิทุกคนฝากเพลง cover หนูด้วย ถ้าเราได้เจอกันอีก เจอทุกวันเลยเอาจริง เราเจอคนอีกจะทำอะไรนะเฮียพักผ่อนนะคะพักผ่อนค่ะ ป๊าป๊าค่ะฝันดีนะคะนอนได้แล้วนะคะจะไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้ว Yeah โอเค บายครับผมเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไว้มา คุยกันใหม่ รีบนอนนะครับทุกคน 5:34 แล้วครับผมพรุ่งนี้ ทำงานสู้ๆขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนเราตั้งใจทำงานเป็นกำลังใจให้นะครับผม เช่นกันครับอย่าลืมพักผ่อนด้วยแล้วก็อย่าลืมหาเวลาทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขด้วยนะครับผมอย่าทำงานจนหนักจนเครียดไปนะฮะ Take care ด้วยครับทุกคน เราส่งคนพึกไปนอน โอเค นอนกันครับผมส่งทุกคนเข้านอนเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกัน Good night ครับ everyone Good night and sweet dream bye bye สวัสดีค่ะ ปิดตรงนี้เจอกันบ๊ายบาย